สวัสดีค่ะพี่กัลคลินิกนมแม่นะคะมาแล้วค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้ามาค่ะ ต่อไปค่ะเดี๋ยวพี่กัลจะตอบคำถามนะคะใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดหัวใจให้พี่กัลด้วยนะคะ แรกนะคะคุณแม่นิชาวีถามว่า น้องเป็น overfeeding นะคะมีวิธีรักษายังไงบ้างสงสารน้องมากเลยวันที่8นี้น้องจะ3เดือนแล้วน้ำหนักน้อง 4.9 พาน้องไปหาหมอแล้วหมอไม่ได้แนะนำอะไรให้แต่ยาแก้อาเจียน คือกรณีที่น้องเป็น overfeeding นะคะ คุณหมอไม่รักษาอะไรหรอกค่ะแต่คุณแม่ต้องกลับมาปรับพฤติกรรมการเลี้ยงดูคุณแม่จะต้องให้น้ำนมในปริมาณที่เหมาะสมกับน้ำหนักลูกนะคะ ถ้าลูกกินไม่อิ่มคุณแม่ก็จะถามว่าแล้วหนูจะทำยังไงคะพี่สิ่งที่คุณแม่จะต้องทำคืออุ้มกล่อม ใช้เปลช่วยนะคะใช้รถเข็นช่วยนะคะ อุ้มค่ะอุ้มกล่อมปลอบประโลมปลอบโยนเบี่ยงเบนความสนใจถ้าน้องเกิน1เดือนไปแล้วก็สามารถใช้จุกหลอกได้นะคะ น้ำหนักน้องเนี่ย 4.9 นะคะ3เดือนเนาะ น้องต้องกินนมนะคะประมาณ20 ออนนะคะต่อวันถ้าคุณแม่ให้ 6 มื้อนะคะแม่ก็หาร6ไปนะคะน้องก็กินครั้งหนึ่งนะคะประมาณ 3.5 ค่ะพี่กัลปัดเกินๆให้แล้วนะคะเอาเต็มที่ก็คือ4ไม่เกิน4ออนนะคะต่อมื้อ6มื้อ6 4 24ก็คือวันหนึ่งให้พี่กัลให้เต็มที่24ออนเลยค่ะแต่ไม่ควรเกินจากนั้นเพราะไม่งั้นน้องก็จะมีภาวะ overfeeding แต่ถ้าน้องมีปัญหาว่ากินนม แล้วได้ไม่เยอะกระเพาะเล็กก็เคยเจอนะคะที่น้องมีอาเจียนบ่อยเนี่ยก็แม่อาจจะต้องปรับเป็นให้ถี่แต่ให้ครั้งละน้อยๆนะคะ น้องจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องของ overfeeding ค่ะคุณแม่ ต่อไปนะคะคุณ ชัวพรนะคะเด็กนมผงไม่ถ่ายนานสุดกี่วันคะถ้าลูกเคยถ่ายทุกวันนะคะแล้วไม่ถ่ายนะคะแสดงว่าน้องเริ่มมีอาการเรื่องของท้องผูกค่ะคุณแม่แต่ถ้าน้อง 2-3 วันถ่ายทีนะคะก็ได้ค่ะก็คือนานสุดประมาณ3วันสำหรับเด็กที่กินนมผงนะคะถ้าน้องไม่ถ่ายคุณแม่ดูว่าเอ้ยน้องไม่ถูกกับนมที่กินหรือเปล่าอาจจะต้องเปลี่ยนสูตรเปลี่ยนยี่ห้อหรือคุณแม่ให้น้ำเพียงพอกับน้องไหมหลังกินนมผงนะคะก็ต้องให้น้ำตามนะคะน้องจะได้ขับถ่ายได้สะดวกค่ะ สำหรับคุณแม่ใช้ Facebook ชั้นสำคัญหรือเปล่านะคะถามว่าลูก3เดือนน้ำหนัก 2,600 กรัมนะคะตอนนี้5โลน้ำหนักขึ้นช้าไหมนะคะ ขึ้นมา2โล4นะคะโดยปกติเด็กจะน้ำหนักขึ้นนะคะโดยเฉลี่ยอย่างต่ำนะคะ600 กรัมต่อเดือนนะคะน้อง3เดือนนะคะคิดง่ายๆเลยค่ะคือ3เดือน6 38นะคะน้อง ควรจะขึ้น 1,800 ตอนนี้ขึ้นมา 2,400 เนี่ย ถือว่าไม่น้อยค่ะปกติค่ะ มีคำถามจากคุณแม่ปวีณาถามว่าถ้าแม่ให้นมนะคะ กินกาแฟจะมีผลอะไรต่อลูกไหมนะคะ ช่วงต้นไลฟ์ที่พี่กัลพูดเรื่องอาหารของคุณแม่นั้นพูดไปแล้วนะคะ กินได้วันละ1แก้ว แนะนำให้กินหลังจากที่ปั๊มนมหรือให้ลูกดูดนมเสร็จนะคะ แล้วก็กิน แล้วก็พอถึงมื้อนมอีกรอบนึงก็ค่อยให้ลูกกินนะคะ คือถ้าคุณแม่กินมาตลอดเนี่ยคือกินได้เลย แล้วก็ถ้าลูกไม่แพ้นมวัว คุณแม่ก็สามารถกินกาแฟที่ใส่นมได้ แต่ถ้าลูกแพ้แม่อาจจะต้องเป็นกาแฟดำนะคะ หรือกาแฟแอลมอนด์นะคะ แทนเนาะ จะมีผลอะไรกับลูกไหมสำหรับกรณีที่มีผลนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีผลเรื่องของน้องงองแงนอนไม่หลับค่ะ ไม่สบายท้องเนาะ